สวัสดีครับ อยู่กับช่อง kin1747 นะครับ เป็นช่องที่2นะครับผม คือ พี่ผมแอบเติม คือตะกี้ขอโทษนะครับ มีคนโทรมา คือพี่ผม เติมให้ผมไง ตั้ง หลาย หลายร้อยอยู่นะครับ ก็ได้รับรองเท้า นี่แตะนะครับผม ก็ ไม่ค่อยธรรมดานะ อัพ AK นะครับผม เพราะว่า ผมอะ AK ยังเวล2อยู่ ตอนนี้พี่ผมก็อัพมาให้ผมแล้ว กลายเป็นเวล4นะครับผม รอดูครับ
I'll put a little beat into you. Keep climbing.
ก็ จบแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สวัสดีครับ